Action.
สวัสดีน้องๆวันนี้ได้โอกาสฤกษ์งามยามดีสวัสดี FC และก็สมาชิกทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้บังหมัดจะมาลองว่าวเวียดนามตัวนี้ ซึ่งบังหมัดโชว์ไว้แล้วในช่อง TikTok น้องๆน้องๆก็ต้องสงสัยว่าขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้บังหมัดแต่วันนี้จะได้รู้กันแต่รับรองไม่พลาดตัวนี้ปีก 160 เซนติเมตร น้องๆ ถึงหางไม่ต้องถามเพราะบังหมัดไม่ได้วัด บังหมัดกะเพราะบังหมัดเก่งไงน้องๆมาดูซิว่าตัวนี้จะขึ้นเป็นอย่างไร ถ้าเกิดน้องๆเห็นแล้วถ้าขึ้นดีก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้าน้องๆเรามาเริ่มกันเลยขึ้นแน่นอนอะไรหลานุ่มมังเงียบ
อ๋อนู่
นุกวนแกะมาแล้วนุ
นัวสั่งให้ไปหยิบว่าวมาไหม
โอ้โหพนักงานเก็บว่าว
ลากว่าวเป็นด้วยหมัดโอเคจัดไปหมัดเอาทางหลังหรือว่าทางหน้าก่อน
โหด ไปมังเงียบ ทางไหนก็ได้มังเงียบ
โอเคจัดไป ไปตั้งไว้ลูกตั้งไว้ก่อนโอเค มาตั้งไว้ก่อนอันนี้โอเค
โอเคตั้งไว้ก่อนสวย
สวย ไปเดี๋ยวเราจัดการโชว์
โอเคเลยมังเงียบ
แบบต่ำๆก่อนไหม
แบบต่ำๆก็ได้หมด
เพราะว่าลมมีเอาโชง โอ้ยโอ้ย
เป็นไงล่ะ
โอ้รอรวยนอดเอฟซี
เป็นไงล่ะ
น่าเล่นหลาวตัวนี้
อารมณ์น้องๆตัวนี้
โอ้ย โอ้ย
ขึ้นง่ายๆแต่ว่ามันจะสะบัดหน่อยนะน้องๆนะ
มึงมาเล่นต่อมาเล่นต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าคุณดีจริงโล
สะบัดหน่อย
FC เล่นง่ายด้วยพาร่มทุกคน
ปารมน้องๆสูตรใหม่
สุดจัดทุกคนโอ้โห
นี่บังหมัดเบื่อแล้ว
สุดไหนนะ
สูตรใหม่
อ๋อ
เบื่อแล้วกับผ้าแถบ
ใหม่ใน 5 4 3อ๋อ สวยละ
รับรองตัวนี้ดุดันไม่เกรงใจใคร
นัวมาแล้วนัวมาเก่งใจ เก่งใจทุกวันหนึ่งวะ
เกรงใจฟาด
ไหนลองปล่อยให้มันแทงในที่ถึงหัวไหม
อ้าว
ว้าเฮ้ยอย่าใจเย็นลูก
ใจเย็นลูกใจเย็น ถ้ามันแทงเหรอมึงเหยียดมันจะพลิกนะ
ไหนลองในที่
แทงโหดนะตัวนี้ยังบอกไว้
อุ้ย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 
พลิกกัน
อุ้ย อ๋อข้างบนลมไม่ค่อยเท่าใดวะ
ง่าย
แต่ข้างล่างนี่ลมเย็นได้เพีย
ลมมันอยู่ล่างนะ
ไปเราปล่อยลงมาก่อนเราขึ้นข้างหลังให้น้องๆดู
โอเคสวยมึงเหยียดตัวขึ้นง่ายๆนี่มันทำง่ายนะ
ไปทุกคนมาดูดิ ใช่มันทำได้หมดนี่แต่
คือตัวนี้มัน จะให้มันขึ้นง่ายมันรับลมไง
ถ้าขึ้นยากนั่นคือแบบแต่งกัน3 วันก็ไม่ขึ้นนะสิ
แต่ถ้าขึ้นยากๆหน่อยมันก็จะ ขึ้นเร็วไงตัวขึ้นเร็วมันก็จะขึ้นยาก
คือปัญหาคือไม่ลงไงทีนี้นะ
อ่ะทีนี้เลย โดยแล้วนะ
โอ้โห FC นู้
สะบัดดีเหมือนกันนะเห็นนะเพราะว่าบังหมัดใส่ธนูเบาไปหน่อย
แต่ไม่เฉียวนะ
แต่ไม่เฉียว
เนี่ยสูตรสายระบัดทุกคน
สะบัด ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ใช่ใช่
สะบัดสะบัดสะบัด
โอ้โหถึงมือไหมแต่ว่า
อ่ะไม่ต้องห่วงมึงเหยียด
ลาวเงี้ยว่าพอแรงมันนั้น
เห็นไหม
<laughs> พอแรงไม่ทันได้สุด
บอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงไง
ของหมัด แรงไม่ทันได้จบคำทุก โอเคขึ้นทางหลังแต่ว่าไม่พังทุกคนเพราะมันเป็นนี่ทุกคน
พัง เอาทีนี้ออกมาจะให้สุดไปเลยนะ
โอเค สุดเลยนะขึ้นติดลมเลยนะเดี๋ยวค่อยไปของมึงขึ้นกัน พร้อมไหม ไป โอ้ไปเร็วมาก สุดยอดเลย FC ให้ติดลมเลยนิ่งมาเดี๋ยวก็เมียดปล่อยตามไปสองตัว เลมดิ น้องของหมัดไปแล้ว FC แต่ไม่รู้ติดลมไหมว่าบนไม่รู้มีลมไหม นี่คนของบังเอียดพร้อมที่จะแข่งกับของหมัด ของบังเอียดจะเป็นว่าวเซี่ยวประจันควันแหว่งสวย ของหมัดก็เป็นว่าวเวียดนาม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าว่าวตัวไหนจะขึ้นร้อยแรง FC เดี๋ยวดูว่าของหมัดติดลมก่อนนะ ถ้าของหมัดไม่ติดคือของเราไม่ต้องแรงถึงฟานมานี่ลูก มาฟานมานี่ครับ เมื่อมังหมัดกำลังเล่นอยู่ให้สายอยู่ ถูกลมไหม โอเคสวย
แต่ว่าข้างบนเดี๋ยวก่อน ยังไม่ขึ้นสักที
อ๋อนั่นกำลังปล่อยสายใช่ไหม ของมังเอกก็จะขึ้นให้น้องๆดูแบบ ที่แบบไม่ต้องปล่อยสายแล้วมันอยู่ริ่งได้นะพี่ สุดยอดไปเลยมังหมัดนู่น โอ้โหให้สายไปเยอะเลยทุกคน ไหนลองปล่อยให้มันแทงเลยเร่งหมัด ให้มันปล่อยก่อนเลยดิ ฮะ
เดี๋ยวมันยังไม่ปล่อยให้ตึงก่อน
อ๋อ
ให้สายก่อนลุกอยู่ล่าง
อ๋อ
โอเค จะได้หยุดปล่อยได้ไหมขึ้นแล้ว
โอ้โอ้ขาดไหมหมัด ขาดไหม ไปแล้วทุกคน โอ้ยหมัด ลมดีนะข้างบนนะ
ได้แล้ว
เอียงไหม
เอียงอยู่นิดนึง
น่าจะลมไม่ดีหรือไม่
หรือว่าลมมันผี
ใช่เห็นตอนขึ้นมันขึ้นดี
ตอนเนี้ย แต่ว่าพอเวลามันนิ่งมันก็
มันอะไรเห็นไหมมันจะหลบมานี้
ใช่
น่ะ
เอียง
ลมบนมันน่าจะเฉียงอยู่นะเห็นป่ะ
เอียงก็ไม่เป็นไรนะ
ใช่เพราะมันไม่เฉียวนะทุกคนไอ้ไหมเวลามันไม่เจอลมแบบเฉียงนะ
ก็เล่นได้ มัน เวลามันไม่เจอลมมันก็ไม่เจอเลยนะ
ใช่เรียบร้อย FC หมดแล้วลาว
ไม่หมด
อ๋อมันจะเป็นช่วงๆปล่อยเลยมั้ง
จัดไป
แรมดิว่ามันติดลมไหม ขาดไหมว่าเชียงนี้ว่าไม่ขาดใช่ไหมFC ให้ของมาติดลมนี่ผ้าผ่านหมด
ใช่ยังมันจะให้หมดแคท ปล่อยให้หมดคด
ครับผม แล้วพอชัก
แล้วเอาคดกลับมาให้แคท
พอตอน แล้วพอตอนชักอ่ะแล้วเขาแคท
พอตอนชักกลับมาให้แคทหมด แล้วจะม้วนให้หมดแคทฮะ
สวย
โอเค
อ่ะนั่น FC ตัวน้อยของมงมาด FC
FC ตัวน้อยบังหมาดน้องริฟฟาน
บอกเลยว่า สั่งให้เปิดยัง
ลูกศิษย์บังเอียดเดี๋ยวหมาดจะให้ลองลูกศิษย์บังเอียดจับเลย
พอเปิด YouTube เอาไปดูไหมมาดมาดมาดเอาลูกใส่เว้น เห็นน้ำตาพานหมดแล้ว
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
แพ้แดดแพ้แดด ใส่เว้นไว้ก่อนโอเคไหมเอาไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคบังเอียดตอนนี้เกือบจะหมดสายแล้ว
ครับ พอแล้วมั้งเห็นว่า
ลงถนนไหมไม่รู้
มันนะไม่ถึงอะไรอยู่ตรงนั้นหรอก นี่ทุกคนขึ้นข้างเขาแล้วของหมัดพาเก่งมาได้เลยดิ
จะได้
โอ้โห FC โอ้โห เฮ้ยตัวนี้พาน่ารักว่ะ ทุกคน นู่น มันน่าขึ้นดีนะนะ
ขึ้นแล้ว
ที่แกงเห็นว่ามันเต็มลมแน่เลย หน้ามันขึ้นเฉียงลมไหม
นะ
มันเหมือนกับโดนทุบกันทุกคน อันนั้นขึ้นมาแล้ว
โอเคกูไม่แข็ง
กุ้มมันแต่มันปล่อยมาเด้อ
กูไม่แข็ง
เงียบโดนแล้วหลายตัวแล้ว
กูไม่แข็ง กูไม่แข็ง
พอว่าพามันก็ปล่อยเลยแต่เลยนะเอาลองอะไรดิยังไม่เชื่อ
กูไม่แข็ง
วิ่งทันไหม
กูไม่แข็ง
อันน่ะลอย <laughs> FC จากนี้บอกเลยว่า ขึ้นไปถึงนู้นแล้วถ้าว่า
ขึ้นดีนะ
ขึ้นดีขึ้นดีแต่ถ้าไม่เราไม่ทำอะไรมันจะพลัดไหม
เนี่ยว่าจะให้สายให้หมดอยู่
ไม่ต้องโยกอะไรไม่ต้องโยก ถ้าไม่โยกเลยอ่ะ
แล้วก็หยุดเลย อย่าให้สาย
พัดแล้วดู
กันแล้ว ไม่พลาด เอาไม่โยกเลยเอา
ให้ปืนเลยทุกคน สวยไหมลูกตัวนี้ ว่าบังหมาดสวยไหม เงียบคลิป
ไม่พลาดไงเนอะ
โอเคขึ้นแล้วสิติดลมแล้วของหมัด
ขึ้นได้เลย
ตอนนี้ผ่านไป7 นาที
สวย
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนชักอีกทีนะพี่นะ
โอเค
สวย stop ไปก่อน
ได้ครับ
นะมันเงียบเปิดถ่ายแล้วนะอะไรกับป้องบัง
น้องๆหมดขด เป็นไงหมดแขนเลยนะ ตอนนี้ว่าวก็ อยู่นู่นแล้ว เดี๋ยวมาให้ดูน้องๆ มองเห็นไหม เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน หน่อยว่าองมา โอ้ทุกคนอยู่นู่นอยู่นู่น เป็นไง ขึ้นดีใช้ได้ ไอ้อลังการ ใช้ได้เลยทุกคน คืออยู่สูงมากนะอยู่นู่นเลย ประมาณ200 เมตร ซึ่งสายที่บังหมัดใช้ขึ้นว่าวตัวนี้คือเป็นสาย30 ปอนด์ เป็นสาย สีเขียวน้องๆนี่นะ เนี่ยน้องเห็นไหม สายสีเขียว โอ้โห ตอนนี้หมดแล้ว เนี่ยนะ โอเคน้องๆเดี๋ยวตอนเอาลงเดี๋ยวหมัดจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวของหมัดขอเล่นแป๊บหนึ่งนะน้องไอ้อลังการ
ทุกคนบังหมาดไปเอาว่าวมาแล้ว บังหมาดบอกว่าเอาลงก่อนไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเล่นบอลแล้วทุกคน เราต้องรีบนู่นให้บังหมาดเก็บว่าวก่อน บังหมาดจะใช้เวลาในการเอาว่าวลงประมาณสัก3 ปี มองเหยียดใช้มาบ่อยแล้ว3 ปีนี้ให้บังหมาดใช้มั่ง โอ้โหสวยนะตัวเล็กนั้นเลยว่านะ
ลมดีนะวันนี้นะ
ใช่วันนี้ลมดี
ว่าวไม่ลงเลย
สวยไหมลูก จุ้ยเห็นไหมมาให้ก่อนว่าสวยไหม บังมาดบังมาด นี่ต้องว่าอะไรดิบัง บัง บัง
เพื่อนก็พูดไม่ได้ที่สองคำ
อ๋อ โอ้โหทุกคนตายแล้ว พ้นหัว โล หลักก็หัก FC วันนี้ขนาดปล่อยเชือกไปหมดเขตนั้น เฮีย หน่วยทุกคนตีวงเลยขึ้นบน โอ้รวยแล้ว รู้ว่าใครทุกคนจะรักกันเองหมดเลยนี่สวยรวยปีเลยนะ อ๋อทำขายได้มาเลย มีใครซื้อ เลงทักมาเงี้ยบอกว่า800เลงศูนย์หมดเลยมา ไม่ขายเลย500กว่าเดิมไม่คุ้ม แล้ว ไม้ปล่อยก็หายาก หวางกี่เหลาเด็ดรักตัวรักตัวนะ หนูคนธนูก็ดังดีนะของมันนะ ช่วยไหมลูก พ้นหลังทุกคนของมัน เราจะใช้เวลาในการถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งประมาณสัก10 นาที เจ้าสนามน่าจะไม่เวียนหัวเราก่อนนะอ๋อแข่งอยู่หิตนึงนะมันนะ ไม่เป็นไร EP หน้าเราปรับให้ได้นะ แต่ว่ามันไม่เจียวนะ ทุกคนลงมาสาวเราแล้วนู้ สาวจนเชือกแพงแล้วสิ โรยนะผ้านี้นะแต่ว่านะ ฟังเหยียดเลยทงแล้วนะกี่ร้อยเชงเลยสิ ขึ้นร้อยไหมลูก ขึ้นร้อย ให้ถึงมือที่รอบนี้ อย่าให้ทักนิ่งมันเนาะ โอ้โหโอ้โหรอบนี้โอ้โหเชี่ยวชาญโอ้โหรอบนี้ไม่ธรรมดาพอจริงครับพี่
เป็นไงน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยกด
เฮ้ย สวย
subscribe กดอะไรก็ได้น้องๆอย่ากดไว้มือลงอย่างเดียวนี่ นะสำหรับคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเพราะมันมากแล้ว ส่วนคลิปต่อไปบังหมัดจะมาลองว่าวอะไรน้องๆโปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะน้องๆไปก่อนสวัสดี